สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาเล่นทงกับแม่รัศมี ทอดกฐินแล้วก็มาทงจ้าพี่น้อง มาหาหน่อไม้หน่อไหลหาของอยู่ของกินด้วย เนี่ยจ้าเบิ่งดูผลนะหน่อไม้ เออ ผลนะ โอ้ย ผลนะอันนี้สับมาไว้เมื่อแล้ว ของอยู่ของกิน บ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ยาวหลาย ก่อเดียว สออนไลน์ อาหารอีสาน ถิ่นธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติก็ธรรมชาติล้วนๆคักอีหลีเด้ พูนน่ะเอ้ย อืม อืม ไม่ได้เอาเสียมสับเลยเอามีดฟันเอาฟันเอา หลายคัก กอเดียวเนี่ยใกล้น้ำมือใดบูเนี่ย
มันอยู่ใกล้น้ำ
อยู่ใกล้น้ำแล้วก็ซุ่มสันดัว เอ้ย หลายคักหลายแน่
ลอกจาก
จงไว้หลายนอหลายมันบอกมันบ่อันนั้นมันบ่ออกดี จงไว้หลายล้ำ คุณนะ พี่น้องเอ้ยสะออน มาเอาหน่อไม้ไปแกงเด้อน้ำกันเด้อพี่น้อง เอาหน่อไม้ไปแกงเด้อ เอาโลดอันน้อยใหญ่ๆน่ะเจ้าน่ะ <coughs> หากอันนี้มันลงมันสูงเอ้ย อีสานบ้านเฮาพี่น้องจ้า มองใดที่คือประเทศไทยที่คือเมืองไทยเนี่ยเนาะ ในน้ำมีป่าในน้ำมีเขาในสวนมีหน่อไม้เท่เนาะ คือกันบ่ เมืองไทยเนี่ยมันแสนอุดมสมบูรณ์เด้จ้า อืม คุณนะมึงดู ก่อเดียวอะ คักแม่นเน่หลายซะ อืม
คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้กินเขาบ่เอาไปบอกคือบ่เอามา
อืม คุณน่ะกำลังออกอีกก็หลาย
มันก็สิกร้านเอาคือกัน
เออเพิ่นก็สิข้านเอาเนาะ เพิ่นก็ได้ บ่สิข้านแต่แม่พันนี้นี่ล่ะแม่พันนี้มัก เอาไปเผาแล้วก็เผาแล้วก็เอา นั่นแล้วก็หนึ่งอีกเท่านึงเฮ็ดหน่อไม้ซิ่ง หนึ่งหน่อไม้หนึ่งไว้กินโดนๆจ้า เอ้ยวนเอาอยู่ตะกัวเดียวนี่แม่ พุ่นแม่ พุ่นแม่อู้ น้องใหม่จังใดจังมาหลายเอากระดอกกระเดียพุ่นน่ะพี่น้องกอเดียวเด้นี่ มาเอาไปแจงน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้น้ำ น้อยน้อยแน่ๆเอามาโลดเด้อ นะ แม่รัศมี เอาน้องใหม่แล้วก็จะได้ลงเอาสายบัวสันวะบัดเนี่ย ไปแจงสันวะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ยสะอ่อน สะอ่อนหลายพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ก่อเดียว หลายคักหลายเนี่ยจ้า ป้าดหน่อไม้จังไหนมาหลายแท้
จึบ
อืม อืม
หัว
พูดนะ
หลงมันนี่
กอที่สองแล้วพี่น้อง
จับ
พูดนะ อีกแล้วพูดนะ
เออ
โอ
เออ้
ย
สามละ
เอ้ยพูดนะ
เสียงรถพวกนี้ช่วยสิ
อืม อืม ย่านเมียนวะ
ไม่ควางตัง
มาไม่ขวางทางเลยนะ อืม
มีจัง
พูดนะพูดนะ อืม อืม
เสียงตามันเนี่ยรถตุ๊กปุ๊กตุ๊กปิ๊ก
อืม ยังสิออกอีกอยู่เด้น่ะเนาะ
แต่ว่ามันก็หมดหมด
สิออก จ้าแม่รัศมีก็ลงน้ำแล้วถอนสายบัวแล้วจ้าพี่น้อง เอาหน่อไม้แล้ว เอาหน่อไม้พอแล้วก็มาเอาสายบัวจ้า ไปแกงส้มต้มกะทิตามเคย พี่น้องผู้ใดอยากกะ <coughs> แบ่งปัน นะคะ ลอยคออยู่ในน้ำพุ่นนะ ทั้งนั้นมีบ่พุ่นน่ะ
นี่นี่มันมีอยู่รอต้นไม้เนี่ย
อืมแต่ว่าทั้งมุมทั้งพุ่นเด้มีบ่
บ่มันมันเงาร้อยหมดแล้ว
โอ้นั่นเงาลอยหมดแล้วจ้ะต้นแจน้ำหลาย กอกะลอยจ้ะพี่น้องบ่ว่าแต่อันใดดอก หมดอายุหมดอายุไขของเขา บ่ว่าแต่สิ่งมีชีวิต อันอีหยังต่างๆเนาะจ้ะ ตามอายุไขของเขา อันนี้ก็เจ็บมาหลายเดือนแล้วเนาะจ้ะก็ ถึกน้ำ กอกะแจก็ลอยขึ้น ก็เหลืออยู่บ่กี่กอ พอให้ได้เก็บได้ถอนไปอยู่ไปกินจ้าพี่น้องจ้า พุ่น เมลัสมี วิถีชาวนา วิถีชนบท พุ่นนะจ้าพี่น้องเอ้ยเขางามหลายพุ่นนะ กำลังออกรวง ข้าวตั้งท้องน้องตั้งครรภ์จังหวานเด้อเนี่ย ถอนแล้วหมดแล้วจ้าพี่น้องรวบรวมกันที่เอาขึ้นฟังแล้ว พูนร้อยระดะระดาษอยู่พุ่น ว่าบ่มีก็ได้หลายเติบ ที่แรกว่าสิบ่ลง แม่รัศมีก็ได้ก็เลยตัดสินใจลงว่าลงเราบ่ได้หลาย ได้เอาไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินเนาะจ้า
เดี๋ยวเบิ่งเห็นมันตะหล่อมกระแหลมบ่ค่อยมีเนาะ
อืม นะจ้า
บัดลงมาถอนเอา
เอาขึ้นแล้วนี่เลยเตี๋ย อึบ เออมา เอาไปไว้ถ้าย้อยไปไว้เถียงนา โอ้ยเอา โอ้ย จ้ะพี่น้องทยอยไว้เถียงนา โอ้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามชมเด้อจ้ะ โชคดีทุกผู้ทุกคนนะจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า